เขา
อะไร
เดินเร็วๆสิ
รีบไปทำไมอยู่ใกล้ๆเอง
จะพาเขาไปดูช็อปกากาของไอ้เบนกำลังแพ็คของกันเลยถ้าจะให้ขายดีกว่านี้ละก่อนนะต้องมีหน้าป๋าอยู่ที่เสื้อไว้
เดี๋ยวฉันเอาของไปส่งก่อนนะ
ไอ้คริสตันมึงไม่หลบวะเฮ้ย ดูมันทำดูมันทำกับป๋าได้
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
ป๋าจะถล่มช็อปพวกมัน มานี่เลย
เอาเฮ้ยนายจะทำอะไรนะ
อย่าพูดมาก มันถึงเวลาแล้ว
อะอะไร
เวลานี้แหละที่เราจะแก้แค้นมันมันจะขับรถไปส่งของใช่ไหมล่ะเราจะสะกดรอยตามมันไปแล้วมันต้องจอดรถเติมน้ำมันแน่นอน เราจะใช้จังหวะนั้นขโมยรถและเอาของที่มันจะส่งไปเช็ดตูด ดูจากป๋าเลียดน้อยเกินไปแล้ว ออกปฏิบัติการ
ทำไมแถวนี้มันกันดารจังเลยเอเลียส
มีปัญหาอะไรนักหนาเขา ถ้ามีปัญหานักก็เดินกลับบ้านเลยไปด้วยรถคันนั้นน่ะ
เฮ้ยเขากำลังเติมน้ำมัน
เราจะใช้จังหวะที่มันเข้าเซเว่นจัดการ แผนก็คือวิ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปพอกูคิดได้แค่นี้สมองกูฟองน้ำ นั่นแหละนั่นแหละเข้าเซเว่นไปเลย มันถึงเวลาของเราแล้วตะกล้องเอ้ย
ไปเลยไหม
สามสองหนึ่งไป
ไป รีบไปแล้วเข้าเอเลียสเดี๋ยวจะโดนจับได้ นายได้กุญแจมาจากไหนนะเอเลียส
หลวงมาจากดากกระเทย แผนของป๋าสำเร็จแล้วอีหนูเอ้ยเบนจำใส่หำไว้ซะเอาล่ะเราจะต้องมาเช็คดูของกัน
เบรกรถอะไรของนายเนี่ย
นี่อยากจะเป็นปัญหากับป๋าแล้วฟันเฉาะหน้าเอา
เฮ้ยก็นายเบรกแรงเกินไปไงเอเลียส
แล้วทำไมที่กูขับรถมาได้ก็บุญหัวแล้วเนี่ยลองไปเช็คของกัน กล่องอะไรวะเนี่ย
การแพ็คเสื้อผ้าไม่ใช่กล่องแบบนี้นะเอเลียส
มันเป็นก้อนเนื้อคลาว มาเป็นก้อนไข่หำเลย
นี่นายมาผิดคันหรือเปล่าเอเลียสใช่ใช่คันนี้เหรอแผนของเราล่มแล้วเอเลียส
มันล่มแล้วยังไงวะเฮ้ยเอารถไปขายแล้วไปอัดดักกระเทยก็ได้นี่นะ
เฮ้ยอย่าทำฉันเอเลียส
จะต้องเอามันไปทิ้ง
เฮ้ยไม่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 มันอาจจะเป็นอวัยวะของมนุษย์ก็ได้เอเลียส
เมียตัดไข่เขาอะไรแบบนี้ล่ะไข่คนเหี้ยอะไรใหญ่ขนาดนี้ฮะบ้าหรือเปล่าใหญ่ขนาดนี้ละหำจะขนาดไหน
ฉันว่านะเอเลียสเราควรไปตรวจสอบที่ร้านที่เขาขายเครื่องในสัตว์อะไรประมาณนั้นเอเลียสเขาน่าจะรู้
แกล้งยังไม่สำเร็จแล้วต้องเสียเวลาอีกเนี่ยนะ
มันอาจจะคุ้ม
โอเคเอาตามนั้น
น่าถือมาแบบนี้ได้เหรอ
มึงจะให้กูซ่อนไปในหำปลาระบอกกระป๋อมเอาไงก็เอาไปก่อนเถอะนะ
แต่ตอนนี้อากาศมันร้อนนะเอเลียส
ไข่จะละลายหรือไงแต่ก็ว่าไปไข่กูอาจจะละลายด้วยเหมือนกัน
จะทำตัวมีพิรุธนะเอเลียส
เงียบไว้
ขอให้โชคดีเอเลียส
อืมนี่มันไข่แมวชั้นดีเลยนี่นะ
เขาว่าไงบ้างเอเลียส
เขาบอกว่ามันคือไข่แมวแต่จะเป็นไข่แมวของไอ้เบนที่มันตอนแล้ว เพราะว่าไอ้เบนพาแมวไปตอนหำ
ไอ้ฉันลืมบอกนายไปเลยเอเลียส แล้วจะไงต่อกับไข่แมวเอเลียส
ถามว่าโง่ เอามาทำต้มยำ
เฮ้ยแล้วนายจะมาโรงพยาบาลทำไมเอเลียส
แล้วจะบริจาคโรงพยาบาลเป็นอะไร
เหมือนอะไรมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้เลยเอเลียส
จงสำนึกไว้ซะว่าป๋าคือพ่อพระแมวมันอาจจะสูญพันธุ์เลยก็ได้ถ้าขาดไข่สองลูกนี้ไป เข้าใจเปล่า เดี๋ยวป๋ามา ไป
เกิดอะไรขึ้นเอเลียส
จิบหายแล้วเอาไป
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเอเลียส
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะแค่ไอ้ไข่แมวนั้นมันดุกดิกขึ้นมาเอาละจากนั้นทั้งพนักงานรปภหรือว่าอะไรก็แล้วแต่วิ่งกระเจิงเลยยิ่งแมวตัวเมียเห็นแล้วจะกระโดดออกมางับไข่ เอาละเราจะเอาไข่แมวนี่ไปคืนที่เดิมซะน่าจะเป็นแผนที่ดี
เฮ้ยนายจะไปคืนยังไงเจ้าของรถเขาก็ไม่อยู่
เงียบปากป๋าจะทำให้ดูว่าการคืนที่ถูกต้องทำยังไง
ข้าตุดลายมือนายเจอนะเอเลียส
ตรวจกูก็ลบออกดีตรวจไม่ได้แน่
นี่นายเล่นเช่นแบบนี้เลยเหรอมันอาจจะลบไม่หมดนะเอเลียส
จ้างแม่งเหอะเอาละเราลงจากรถแล้วก็ไปกัน
เฮ้ยแล้วกุญแจล่ะนายจะเอายังไงดี
ถือว่าแถมให้อีกดอกนึงแล้วกัน ขอบคุณคนที่มีหำและมีปิทุกท่านที่ดูผมจนจบ
นายมีอะไรจะให้กับแฟนคลับไหม
หากคลิปนี้มียอดแชร์สี่แสนแชร์ รับไปเลยไอโฟนเป็นไอโฟนที่โคตรพ่อโคตรแม่จะอัจฉริยะไอโฟนสิบเอ็ดหวยอะไรเล่าเย้
นายให้แค่ไอโฟนเครื่องเดียวนี้นะเอเลียส
ไม่ป๋าจะให้เยอะกว่านี้อีก
และมีเงื่อนไขอะไรล่ะเอเลียส
ค้างชื่อป๋าเลียส
ว่ายังไงเอเลียสขอโทษน้องชาย
ไอเสื้อแดงเมื่อกี้มันคือไอพี่ชายสุบัญญาอ่อน สงสัยสมองมันจะโดนปวกกัดก่อนไปแล้วมั้ง